โต๊ะไม้ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลย มีเครื่องมือกับฝีมือหน่อยก็ทำได้แล้ว นี่ไง ขั้นแรกก็ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ออกเป็นท่อนๆสำหรับทำขาโต๊ะ กรอบโต๊ะ แล้วก็แผ่นหน้าโต๊ะ ทากาวไม้ท่อนเล็กติดตั้งฉากกับท่อนใหญ่ ต่อตะปูยึดที่ฐานอีกทีให้แน่นๆ ให้เป็นขาโต๊ะสี่ขาสวยๆแบบนี้ ที่นี้ก็มาทำกรอบโต๊ะกัน ตัดไม้เป็นสี่ท่อน เฉือนที่มุมทุกด้านให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างที่เห็นนี่ ติดกาวประกบเข้าด้วยกันบนแผ่นไม้หน้าโต๊ะ ติดขาโต๊ะเข้ากับแผ่นหน้าโต๊ะ ต่อตะปูยึดให้แน่น โต๊ะของเราหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เคลือบไม้ด้วยโพลียูรีเทน จะได้เงางามไม่เป็นรอยขีดข่วนง่าย โต๊ะไม้โอท็อปของไทยเรามีอยู่เกือบทุกจังหวัดเลย ตั้งแต่ลำพูน อุทัยธานี ชัยนาท สระแก้ว โดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่ โต๊ะไม้โอท็อปของเราแข็งแรง สวยงาม แล้วก็ราคาไม่แพงเลย บอกคุณพ่อคุณแม่ อุดหนุนของคนไทยกันเยอะๆนะครับ